สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะครับ แซ่บๆ อีกคือเก่า มื้อนี้สะตอเม็ดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเม็ดสะตอโลดครับ พู้นน่ะ สะตอเม็ดใหญ่มากนะครับ มื้อนี้ได้มาอีกแล้วนะครับ พู้นเว้ย กินให้แบบหนำใจไปเลยนะครับ แล้วก็มีผักสลัดครับ มีผักบุ้งนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันครับ ขนมจีนแห้งครูโน้ตนะครับพี่น้อง ขนาด 200 กรัม ห่อละ 35 บาท 3 ห่อ 100 แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นหลากหลายมาก สนใจสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ขออภัยหลายๆ นะครับ ช่วงนี้ขออภัยย้อนว่าขนส่งอาจสิล่าช้าแหน่ ติดช่วงโควิดนำนะครับ เพิ่นแจ้งมาว่าขนส่งเนี่ยบ่ได้เดินของช่วงกลางคืนว่าซั่นว่า ก็บ่รู้ว่าแท้จริงบ่ เพิ่นก็แจ้งมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันขนส่งล่าช้าเนาะพี่น้อง มา โอ้ย เต็มเลยน้ำ เบิ่งกระชายใส่มาแบบนี้เลยครับ สะตอรอบนี้ กลิ่นแฮงกว่ารอบก่อนครับ พี่น้อง กระชายโลละ 150 แหมพี่น้อง เบิ่ง คิดเบิ่ง ช่วงนี้ขาดตลาดอีก เพราะว่าคนซื้อมาต้มครับ ซื้อมาต้มกิน เปื่อยดี ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณอาจารย์ บ่าวท้าว นะครับ ที่ ทัก เข้ามาแจ้งผมทาง Facebook เนาะพี่น้องเนาะนะครับว่า มีคนปลอม เฟซเพิ่นปลอมยูสเซอร์เพิ่นนะครับ YouTube เนี่ยมา ด่าผมนะครับเพิ่นก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าบ่แม่นเพิ่นเด้อว่าซั่นว่า ผมก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม ผู้เฮาเฮ็ด YouTube เองเนี่ย เฮาบ่ได้ซังกันจักเม็ดพี่น้อง เฮายัง มีหยังเฮาก็ปรึกษากันคุยกัน นะครับ อาจารย์บ่าวท้าวนี่ดีนะครับ มีหยังให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับ ก็สิรู้ว่าปลอมยูสเซอร์เด้อ ตอนแรกคุยกับผม บัดนี้ตื่นขึ้นมา ผมมาเบิ่งเอ้า เปลี่ยนชื่อ กินได้ดี กับผู้ติดตามเนาะ ผู้ติดตามของเพิ่นเบิ่งบ่ยากครับ คนติดตามเป็นล้านนะครับ ช่วง ผมถูกปลอมเพจด้วยกันครับ โทรมาหาผมเลย นะครับ ให้คำแนะนำ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับผม แล้วผมก็เฮ็ดตามคำแนะนำ เพจที่ปลอม ก็ถูกปิดอีหลีนะครับ บอกสู่พี่น้องฟังนะครับว่าอาจารย์เพิ่นน่ะ เป็นกันเองบ่ถือโตนะครับ นัวดีดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ อยากมีผักขาเด้เนาะ สุดยอด กินให้เบิดเลย กินได้ฮอดกระดูก ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายเสร็จ 6 โมงครึ่ง เที่ยสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้อใดว่าสิออกกัน แต่เว็นกะ เที่ยสิลุกได้ ค่ำกะซ่างมัน ว่าแต่ได้ออก เทื่อละ 2 เม็ด มีแฮงซดน้ำก็ได้ ปานซดน้ำก๋วยเตี๋ยวโลด แซ่บครับ ลืมบอกพี่น้อง นี่เลยครับ ใส่น้ำปลาแดกนี่ล่ะ เฮ็ด ใส่เฮ็ดน้ำยานะ บ่ผิดหวังครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขายถูกๆ พร้อมครับ ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตาม รายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ